ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ก่อนจะไปแข่งขันร้องเพลง เรามาเล่นเกมแจ้งเกิดกันก่อน กติกาในเกมนี้ก็คือ ผู้เล่นต้องตอบให้ถูกว่าโจทย์ที่โดนตัดสระและวรรณยุกต์ออกไปคือชื่อผลไม้อะไร ถ้าตอบถูก 3 ข้อก็ชนะไปเลย
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะครับ โจทย์มาครับ
ไปเร็วไปเร็ว
อุ้ยเจ็บเป้าพี่ดา
คุย
ไอ้ดำมันก็พูดไม่ออกอะนะ มันก็คงโกรธอะ เออมันก็เกรงใจกับคุณแม่ไง
ตอบครับ
ตะลิงปิงครับผม
ตะลิงปิงถูกต้องครับ
ตะลิงปิง
แม่ โจทย์ต่อไปครับ เดี๋ยวไฟก็จิ้มหน้าหรอกตอบครับ
กล้วย
กล้วยถูกต้องครับ
ทำไมเหนื่อยจังวะ ไม่ได้ก็อย่าไปแย่งเขาเดี๋ยวเอามาพาด
โจทย์ต่อไปครับ
ไป
ตอบครับ
ลำไย
ลำไยถูกต้องครับ โจทย์ต่อไปครับ คุณตั๊กครับ
วิ่งก่อนอ่ะ
เสาวรสเสาวรส
สาวรสถูกต้องครับ
ต้องสกัดพี่ตั๊กให้ได้ กัดแม่ไว้
คุณตั๊ก2 คะแนนนะกรรมการ2 คะแนนนะอีกข้อเดียวชนะเลยนะ
อีกอันเดียว อีกอันเดียว
ต่อไปครับ จ๋าครับ
มะม่วงเลย
มะม่วงแรดถูกต้องครับ จ๊ะจ๋าคุณตั๊กเท่ากันอยู่นะครับอีกข้อเดียวชนะ
เพิ่งกินข้าวมาจะพุ่งแล้วเนี่ย
โทษครับ
ครับผม
น้ำมันจะหมดประเทศเหรอครับ
ครับทำไมครับ น้ำมันของพีทีเขาดีจริงๆ เตรียมตัว เริ่ม เริ่ม
เจองูมาเมียว
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผู้ชนะคือกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นรับคูปองเติมน้ำมันไปเลย 1,000 บาท ท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากร่วมสนุกง่ายๆครับเข้ามาใน Facebook ของเรา Masterkey TV 3 ลุ้นรับของรางวัลจากสถานีบริการน้ำมัน PT ไปด้วยครับผม
เป็นพี่ตั๊กที่ใช้ความเก๋าเอาชนะในเกมนี้ไปได้ และตอนนี้ก็ถึงเวลาแข่งขันร้องเพลงแล้ว เราไปชมกันเลยครับ
มาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปของเราเป็นสาวนักฉ่อยครับดีกรีรางวัลชนะเลิศระดับประเทศมาแล้วมาพบกับน้องฝ่าครับ แนะนำตัวเลยครับฝ่าขา
เอิงเอิงเออชาเอิงเอย เอิงเอิงเออชาเอิงเอยสวัสดีค่ะกราบสวัสดีสวัสดีท่านที่มีลมหายใจ หรือใครไม่มีไหมคะ
ไม่มี
มีนะคะ
โอเค
สวัสดีท่านที่มีลมหายใจ ขอแนะนำตัวก่อนดีกว่าตัวหนูชื่อฟ้าจำได้ง่ายๆหนูเป็นคนตัวเล็กกระทัดรัดจำมั่มหน้าฟัดหน้าลงไหล หน้าลงไหลวันนี้ได้มา Masterkey มีแต่คนหน้าตาดีนะจะบอกให้ จริงใช่ไหมล่ะ
เด้ง
ต้องมาแข่งร้องเพลงกับดาราถอยไปดีกว่าฟ้าขอเตือนไว้ ฟ้าขอเตือนไว้
ก็เตือนไว้
ขอพื้นที่ให้หนูได้แจ้งเกิดเห็นใจหนูเถิดละท่านหญิงชายร้องเพราะไม่เพราะก็ขอให้ปรบมือเพราะทุกๆเสียงนั้นคือกำลังใจ เอชาเอชา ชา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 อน้อยแม่
น้องฟ้าถอยมาเลยครับถอยขนาดนี้เห็นบอกมีดีกรีชนะเลิศระดับประเทศด้วย
ใช่ค่ะก็เคยได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศนะคะของบริษัทคปภ.ค่ะการแสดงเพลงพื้นบ้านนั่นเองค่ะเมื่อปี 2557ค่ะ
คปภ.คณะกรรมการ
การประกันภัยค่ะ
การประกันภัยจุดเริ่มต้นในการร้องเพลงคือ
ได้ยินแม่ร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยค่ะแม่เป็นคนชอบร้องเพลงมากแล้วก็การเป็นนักร้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เป็นความฝันของแม่ด้วยด้วยความที่แม่ไม่มีโอกาสเราก็เลยรู้สึกว่า หนูอยากที่จะทำให้ความฝันของแม่เป็นจริงด้วยตัวหนูค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่ได้เป็นนักร้องล่ะคะ
คือแม่เนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะแล้วก็มีลูกทั้งหมด4คนคุณแม่ก็เป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทุกอย่างในบ้านค่ะ
ก็เลยร้องเพลงประกวดรับงาน
ใช่ค่ะ
ทำหมดเลยแล้วก็เอาเงินมาช่วยคุณแม่
ใช่ ใช่
แม่มาป่ะคะ
แม่มาค่ะ
ไหนครับคุณแม่คนไหนคะ
นั่งอยู่ด้านล่างค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเป็นคนที่เท่าไหร่ใน4คน
คนที่3ค่ะ
คนที่3เรียนที่ไหนคะ
เรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้มีงานอาจารย์ชวนไปทำงานด้วย
มีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ในสาขาเนี่ยเขาเห็นความสามารถของหนูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบชักชวนเห็นว่าหนูเป็นคนขยันแล้วก็แบบอยากหาเงินในการทำงานพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยค่ะอาจารย์ท่านก็เลยชวนให้ไปร้องเพลงที่ร้านชาบูของท่านเองค่ะ
เคยมีลูกค้าให้ทิปหนักๆบ้างไหม
มันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งก็คือช่วงนั้นเป็นช่วงวันขึ้นปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะก็จะมี2โรงงานใหญ่ๆเลยค่ะแถว ย่านแม่โจ้นะคะเขาก็ได้มากินเลี้ยงกันอะไรเงี้ยก็เป็น2โต๊ะใหญ่ๆเป็น2บริษัทใหญ่ๆเลยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเราร้องเพลงแล้วเขาก็ถูกใจอะไรเงี้ยค่ะเขาก็แบบเริ่มที่จะให้ทิปให้20 บาทอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บริษัทต่อไปก็จะแบบเกทับกันให้40 บาทเพิ่มมาเป็น60 บาทเพิ่มมาเป็น80 บาท100แบงค์500แบงค์พันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบทั้งคืนอ่ะเหมือนเขาเกทับกันว่าบริษัทเขาป๋ากว่าใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืนนั้นหนูได้ทิปเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ 2,000 บาท
โอ้
ซึ่งมันเยอะนะคะสำหรับแบบนักร้องร้านอาหารร้านชาบูอย่างหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่าทำไมเขาถึงชอบเรา
คือตัวหนูไม่ได้ขายสวยไม่ได้ขายเซ็กซี่ค่ะ แต่แบบหนูขายความสดใสอะหนูขายความสดใสอะ
ขายสดใสเธอต้องขายเปรี้ยวด้วยนะขายเปรี้ยว
การแต่งตัวเหรอคะ
จักรแล้ค่ะจักรแล้ค่ะ
บ้า
อ้าววันนี้นะครับพี่ให้น้องฟ้าไว้ก่อน 5,000 บาทต้องเอาชนะดาวของเราให้ได้ เอาล่ะครับเพราะฉะนั้นมาลุ้นกันดีกว่าจะได้แข่งกับใครนะครับวงล้อแจ้งเกิดมาเลยครับ วงล้อหมุนได้เลยครับ เปลี่ยนไหมเจอพี่ปอทีเดียวนะ
ไม่เปลี่ยนค่ะหนูคิดว่าเป็นพรหมลิขิตที่ฟ้าบันดาลมาให้แล้ว แม่ยกขันหมากขึ้นมาเลย หนูว่าหนูเจอแล้ว
ใจถึงด้วยอ่ะ
ขอผู้ชายเลยก็ได้
อย่าไปรบกวนแม่เขาเพราะว่าเราถ้าเกิดจะรักกับใครก็คุยกันเองส่วนแม่เธอเดี๋ยวลุงคุยเอง
นี่หนูต้องซ้อมเรียกพ่อเลยไหมนะ
เอาซิ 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 วันนี้น้องฟ้าเจอกับน้องปอฟ้าจะร้องเพลงอะไรคะ
เพลงรักบ้านทุ่งค่ะ
โอ้โห เพลงรักบ้านทุ่งนะครับปอแล้วครับ
ชื่อเพลงว่าอ้าวครับผม
ถ้าอย่างนั้นมาฟังกันก่อนน้องฟ้ากับเพลงรักบ้านทุ่งครับ
บัวงามชูดอกออกบานสวัย ขยม